กี่โมงแล้วคะวันนี้8 โมง
8 โมง
ตื่นกันเช้ามากเลยคนลาดกระบังเนี่ย
จริง
สู้มากนะคะ
เฮ้ยเราไม่เคยมาแถวนี้เลยไหมใช่ไหม
ยังไม่เคยยังไม่เคยอันนี้เป็นครั้งแรกๆของพวกเราเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าแวะมาโฉบเฉี่ยวบ้างแต่ว่า
ใช่ยังไม่เคยมา
เป็นครั้งแรกที่แบบได้มาอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณใช่ขอบคุณโรบินสันไลฟ์สไตล์ใช่มาก
ดีใจมากๆค่ะ ลาดกระบัง
ๆ เลยที่ชวนพวกเรามาเนาะก็ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะหวังว่าจะได้มาเจอทุกคนแบบนี้บ่อย
ใช่
ๆ นะคะแถวลาดกระบัง อยากให้พิกซี่มาลาดกระบังบ่อย ๆ นะคะ อ่ะ
วันนี้เห็นน้องๆหนูๆกันเต็มไปหมดเลย
จริง
เอาวันนี้วันอาทิตย์
อ๋อ
เป็นวันแห่งครอบครัวนะคะเมื่อวานมีใครไปเวียนเทียนบ้างไหมคะ อ๋อไม่มี
เมื่อวาน ทำอะไรอ่ะ
เมื่อวานหนูก็เพิ่งรู้ว่าเป็นวัน
วันพระเหรอ
ใช่เป็นวันพระใหญ่
อ๋อ
วันอาสาหรือเปล่า น่าจะใช่นะ
อ่ะ เวียนไม่เวียนไม่รู้แต่วันเนี้ยจอยแน่นอน
อ่ะฮะ
ในนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า เพลงต่อไปเนี่ยแปลว่าเอาใจคนโสด มีใครโสดบ้างคะที่นี่
จริง
ขอดูมือคนโสดหน่อยได้ไหมคะ ฝั่งนี้มีไหมคะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เด็กเขาโตไวเนาะ
จริง
เท่านี้ถามว่าโสดไหมโสด มียกมือด้วย
ตอนเท่านั้นตอนฉันเด็กเท่านั้นฉันจะไม่รู้เลยโสดคืออะไร
เป่ากบอยู่ เรายังเล่นเป่ากบกันอยู่เลยนะคะโอเคโสดกันเยอะใช่ไหมคะหนูขอดูอีกรอบได้ไหมคะคนโสดชูมือขึ้นมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้
โอ้
โสดเยอะมาก
ถือว่าโสดโสดมากเหมือนกันนะ
โสดมาก
เออโสดมาก
ถ้าโสดเยอะมากขนาดนี้แล้วเราไปฟังโสดมากกันเลยค่ะทุกคน